เบิ่งแม่ป้าเลาเฮ็ดพู้น ถั่วกำลังพอกินกับป่นเนาะค่ะเนาะ ถั่วกำลังพอกินจ้าพี่น้องจ้า ปัก มาชมความงามธรรมชาติ ยายทองศรีอยากมาปลูกนำเพิ่น หาจนได้อะยายทองศรี เป็นตาปลูกอยู่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ มีน้ำเต้า เครือน้ำเต้า เครือฟักทองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยู่อย่างพอเพียง งาม นี่ล่ะพี่น้อง ความเป็นธรรมชาติก็บ่ไกลทางเนาะค่ะเนาะ ความเจริญ เบิ่งถั่วพู้นน่ะ โอ้ <laughs> มาชมซื่อๆดอกค่ะ ทองคุณแม่ก็มี เพิ่นอยู่อย่างพอเพียงค่ะพี่น้อง เป็นตาปลูกอยู่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะ เพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า นั่นน่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นได้นี่ คันงามปานนี้เนาะ กำลังสิเป็นดอกเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะ เพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า เบิ่งถั่วพู้นน่ะ โอ้ <laughs> มาชมซื่อๆดอกค่ะ อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะ เพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า <laughs> คลิปนี้ก็นำมาฝากจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง เอ้ย ผักหนอกก็ได้ ผักอีตู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แมงลัก แมงลัก คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเฮ็ดออตอแอแตะพู้น ผักชีลาวเด้พู้น นั่นน่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นได้นี่ คันงามปานนี้เนาะ <laughs> คลิปนี้ก็นำมาฝากจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง เอ้ยผักหนอกก็ได้ผักอีตู้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แมงลักแมงลัก อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะเพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า หามาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นเดินหาหมองปลูกหั่นบ่พอ บัดมาเห็นก็มาอยู่เห็นอยู่ใกล้ๆ อยู่บ้านนาเฮา โอ้ข้อยอยากไปเก็บผักหนอก บ่แม่นสิได้เก็บผักหนอกซะบ่พี่น้อง เออ มีซุแนวผักค่ะ มีน้ำเต้า เครือน้ำเต้า เครือฟักทองเนาะค่ะเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า งามเนาะ นั่นน่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นได้นี่คันงามปานนี้เนาะ ต้นหอม ก็จนแก่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้วนจ้า หามาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นเดินหาหมองปลูกหั่นบ่พอ บัดมาเห็นก็มาอยู่เห็นอยู่ใกล้ๆ นั่นน่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นได้นี่คันงามปานนี้เนาะ เป็นตาปลูกอยู่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ ทองคุณแม่ก็มี เพิ่นอยู่อย่างพอเพียงค่ะพี่น้อง มีน้ำเต้า เครือน้ำเต้า เครือฟักทองเนาะค่ะเนาะ อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะเพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า นี่ล่ะพี่น้องความเป็นธรรมชาติ ก็บ่ไกลทางเนาะค่ะเนาะความเจริญ โอ้ หั่นน่ะ ผักชีเราก็บ่ได้ซื้อกินเนาะค่ะเนาะ ขอผักอีตูนั่นนี่ แมงลักนี่ จ้า ขอบคุณจ้า เอ้ย ขอกินเสยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะเพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า นั่นน่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นได้นี่คันงามปานนี้เนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้า ต้นหอม ก็จนแก่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้วนจ้า มีน้ำเต้า เครือน้ำเต้า เครือฟักทองเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะพี่น้องความเป็นธรรมชาติ ก็บ่ไกลทางเนาะค่ะเนาะความเจริญ งามงาม มีฮอดผักหนอกค่ะพี่น้องใบบัวบกเนาะ กำลังสิเป็นดอกเนาะค่ะเนาะ น่า ก็ประมาณนี้ มาชมความงามธรรมชาติ ยายทองศรีอยากมาปลูกนำเพิ่น หาจนได้ละยายทองศรี อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะเพิ่นเอิ้นเครือ น้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า กินอยู่อย่างพอเพียง เบิ่งทั่วพุ่นน่ะ โอ้
ไล่สดไปเลยเด้อผู้เดียวตำหูก่อน
<laughs> มาชมซื่อๆดอกค่ะ
มันดกขนาดนี้
งามงาม
นี่แหละมันบ่มี
มีฮอดผักหนอกค่ะพี่น้องใบบัวบกเนาะ ต้นหอม ก็จนแก่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้วนจ้า ค่ะ พี่น้องจ้า งามเนาะ หามาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพุ่นเดินหาหมองปลูกหั่นบ่พ้อ บัดมาเห็นก็มาอยู่เห็นอยู่ใกล้ๆ เป็นตาปลูกอยู่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ <laughs> คลิปนี้ก็นำมาฝากจังซี่ล่ะจ้าพี่น้อง ผักหนอกก็ได้ผักอีตู้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ แมงลักแมงลักคุณแม่คะไปตำหวกรถเจ้า งามมันงาม มีแต่สิมาขอปลูกนั่นนั่นแหล้ว เห็นน้ำไหมฮะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเฮ็ดออตอแอแตะเพิ่นผักซี่แล้วเด้เพิ่น
มันดกขนาดนี้
งามงาม
นี่แหละมันบ่มี
มีฮอดผักหนอกค่ะพี่น้องใบบัวบกเนาะ ต้นหอม ก็จนแก่เนาะค่ะเนาะ ป้าอ้วนจ้า โอ้ หั่นน่ะ ผักซี่เราก็บ่ได้ซื้อกินเนาะค่ะเนาะ เป็นตาปลูกอยู่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ มาเบิ่งตัวอย่างคุณแม่แล้ว โอ้ เรามีน้ำ
มันบ่เป็นหน่วยแหม
เรามีแหล่งน้ำเนาะ
หน่วยก็บ่ดก แต่เก่าข่อยปลูกเนี่ย โอ้ย มันสิ
มีน้ำเต้า เครือน้ำเต้า เครือฟักทองเนาะค่ะเนาะ น้ำนี่จั่งเป็นตาปลูกจ้าพี่น้อง น้ำแบบนี้เป็นตาปลูกว่าที่นี่ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเฮ็ดออตอแอแตะพุ่น ผักชีลาวเด้พุ่น นั่นน่ะ บ่ได้ซื้อเพิ่นได้นี่ คันงามปานนี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเฮ็ดออตอแอแตะพุ่น ผักชีลาวเด้พุ่น อันนี้เครือบักน้ำเนาะค่ะนะ เพิ่นเอิ้นเครือน้ำเต้าเนาะค่ะเนาะ เครือน้ำเต้า น้ำนี่จั่งเป็นตาปลูกจ้าพี่น้อง น้ำแบบนี้เป็นตาปลูก